สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ฮะ ก็ มโนกนักเล่าข่าวครับ ข่าวสารบ้านเมืองก็เยอะแยะไปหมดนะโดยเฉพาะข่าวที่กำลังฮอตๆก็ มี ทนายแบรนด์เนมนะคุณษิทรา เบี้ยบังเกิดใช่ไหม แล้วก็ ดังๆก็อีกคนก็ ลุงสนธิลิ้ม ที่ตอนนี้ก็ ออกมา มีวิวาทะกับ พี่เดชาทนายเดชาจุกกู้นะฮะก็ ท้าทายกัน ก็สนุกฮะผมว่าเรื่องนี้ประชาชนได้ประโยชน์ฮะเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลคนละชุดนะครับ ฝ่าย ลุงสนธิเขาก็มีข้อมูลทางเจ๊อ้อยมหาอภิมหาเศรษฐีนะฮะ ที่ร่ำรวยแบบว่า ผมว่ากินทั้งชาติก็ไม่หมดนะ รวยมหาศาลนะอภิมหาเศรษฐีนะฮะแต่ นางก็เป็นคนใจบุญนะสร้างวัดสร้างโรงเรียนนู่นนี่นะโอ้สร้างเยอะฮะสร้างเยอะนะเห็นในภาพข่าวนะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะแต่ว่าบังเอิญมาเจอ นายษิทราไงมาเจอทนายแบรนด์เนมก็เลย เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะ <coughs> เงินมันไม่เข้าใครออกใครฮะ คนเราเงินมันได้มาง่ายนะมันก็เลย ประมาณนั้นแหละก็ตามข่าวแล้วกันว่าเขาก็ ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ต่อสู้กันไปแต่ว่าผม ความคิดเห็นส่วนตัวนะถูกผิดไม่ว่าผมว่า 50-50 เพราะว่าประเทศไทยนะอย่าลืมว่า ไม่ได้กล่าวหาใครนะอันนี้ผมเห็นมาแล้ว เห็นมาแล้ว มันไม่ค่อยมีความยุติธรรมครับ มันไม่ค่อยมีความยุติธรรม มันเป็นระบบอุปถัมภ์ พวกใครพวกมัน จำคดีเชอรี่ดันแอนแคนไหมที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนฟังนะ แพะติดคุกฟรีตั้งกี่ปีฮะติดคุกปี ฟรีผมว่าเกือบ10 ปีมั้ง ตายในคุกก็มีนะฮะ คุณออดี้อะไรก็ตายในคุกนะ กว่าจะมารื้อฟื้นคดีใหม่ว่ากลายเป็นแพะยกชุดเลยฮะเนี่ยเพราะอะไร เพราะพยานเท็จเพราะหลักฐานอ่อน หลักฐานสร้างหลักฐานนู่นนี่นั่นมาบาบาบาเอาไปมาเขาทำเป็นขบวนการจนมีแพะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มมาเป็นแพะทั้งกลุ่มมาคิดดู คิดดูผมยังไม่ได้ตามอัปเดตนะว่า ฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าน้องเชอรี่นี่เป็นใครยังไม่เดี๋ยวผมไปตามให้ดูกันแล้วกันนะฮะวันหน้า วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเขากระโดงเพื่อน เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะ ที่ว่าขออนุญาตเอ่ยนามนะ ตระกูล ชิดชอบอ่ะเขาครอบครองอยู่อ่ะเขาก็มี สนามแข่งรถมี รู้สึกว่า เป็นสนาม Impact สนามฟุตบอลมีนู่นมีนี่มีนั่นที่เขาครอบครองอยู่นะที่เขากระโดงนะ ก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะ <coughs> ครอบครองโดยบริษัทเคมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมีลานแข่งรถนู่นนี่นั่นนะครับก็มีชื่อหลายชื่อที่ครอบครองอยู่นะ ขออนุญาตเอ่ยนามอันนี้เรื่องจริงนะนาย ชัยชนก ชิดชอบตอนนี้ก็อยู่พรรคภูมิใจไทยนะสสบุรีรัมย์ก็ครอบครองอยู่นะ นายชัยชิดชอบพ่อของ คุณเนวินก็ครอบครองอยู่แล้วก็ญาติพี่น้องของเขาอีกเยอะแยะจะไปขายขวดแล้วตระกูลชิดชอบนะ ครอบครองอยู่ ทั้งหมด20แปลงนะ288ไร่2งาน 4.7 ตารางวานี่ ผมไปขุดมานะตระกูลชิดชอบนี่ครอบครองเยอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มันมีที่ผมจะมาเล่าให้ฟังปัญหาเขากระโดงเนี่ย คือตอนนี้นะเพื่อน เพื่อนรู้ไหมว่าศาลเขาตัดสินแล้วนะฮะเนี่ย ศาลฎีกาพิพากษาที่ดินเขากระโดง 5,083 ไร่เนี่ย เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ นะครับ ศาลฎีกาพิพากษาแล้วว่า ให้เพิกถอนสิทธิ์ของเอกชนทั้งหมด ให้ไม่เป็นของการรถไฟนะครับ แต่ไม่มีใครหน้าไหนทำได้เลยตอนนี้นะเนี่ย ตอนนี้นะปล่อยเวลามาเป็นสิบสิบปีแล้วเพื่อน10 ปีแล้วนะเนี่ย มันก็มี คนมาตรวจสอบ ให้เอาผิดมาตรา157พวกคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าศาลเขาตัดสินแล้ว ทำไมอ่ะ คุณไม่จัดการเลยไม่เพิกถอนสักทีนะฮะ แทนที่จะรีบทำตามคำสั่งศาลนะกลับไปตั้งคณะ กรรมาธิการตรวจสอบ ขึ้นมาอีกหนึ่งคณะซ้ำซ้อนกับคำพิพากษาของศาลที่ตัดสินไปแล้วว่าที่ดินเขากระโดงเนี่ย เป็นของการรถไฟ และแม่งเสือกไม่รู้อำนาจใครนะไปตั้งคณะกรรมาธิการมาสอบสวนอีก บอกว่าเฮ้ยต้องตรวจสอบก่อนนะว่าที่ดินผืนเนี่ย มันเป็นของ การรถไฟจริงหรือเปล่า ถูกต้องหรือไม่ คิดดูเพื่อนศาลตัดสินแล้วมึงยังมาตั้งกรรมการตรวจสอบอีกเพราะอะไรเพราะเขามีอำนาจไง เขามีอำนาจผมไม่เอ่ยนามนะอย่ามาฟ้องผม มีอำนาจอยู่ในรัฐบาลขนาดเนี้ยนะตระกูลไหน พรรคไหนก็ไปดูเองเพื่อนเพื่อนน่าจะรู้นะ ไปตั้งคณะกรรมการบ้าบอคอแตกขึ้นมาอีกเนี่ย แล้วมันละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แล้วศาลน่ะอมจากกระเบือ ไม่ทำอะไรเลยไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วล่าสุดนะ มีมติไม่เพิกถอนสิทธิ์ของเอกชนนะ อ้างว่าเอ้ยไม่มีหลักฐานเลยว่าเป็นของการรถไฟ ผมก็ปวดตับเลยเพื่อน เนี่ยครับอำนาจเขามีอำนาจนะตอนนี้เขาอยู่ในรัฐบาลนะจริงๆเขามีอำนาจเขาทำได้หมด เนี่ยจริงๆอ่ะที่ดินตรงนี้นะครับนะมันเป็นของ รัชกาลที่5นะ ท่านมอบให้ ทางการรถไฟไว้ทำประโยชน์นะฮะ และ มีพระราชกฤษฎีกา ในสมัยรัชกาลที่6เหมือนกันนะเขาก็เอาที่ดินผืนเนี่ยเขากระโดงเนี่ย 5,083 ไร่เนี่ยมอบให้แก่การรถไฟนะ แล้วก็มีคำพิพากษาอีกตั้ง2ครั้งนะ2ฉบับนะตัดสินว่า เนี่ยมันเป็นของการรถไฟ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำหาทำเหี่ยวอะไรได้นะครับประเทศนี้นะครับ เนี่ยเพราะว่ามันมีอำนาจ การเมืองมาแทรกแซงอยู่ที่ผมเล่าให้ฟังตั้งกรรมการตรวจสอบแล้วก็ บอกว่าเฮ้ยมันต้องตรวจสอบก่อนมันจริงหรือเปล่ามันก็ดึงเรื่องไงทั้งที่ศาลตัดสินแล้วผมก็ ไม่ทราบว่าศาลเนี่ยมีไว้ทำไม แล้วทำไมไม่บังคับคดีทำไมไม่อะไรตอนนี้นะก็ต้องไปดูที่ อัยการสูงสุดเนี่ย นะครับคุณทำไมไม่เร่งรัด บังคับคดีนะครับ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลนะทำไม แล้วก็น่าสังเกตว่าการรถไฟก็ไม่ทำหาอะไรเลยนะ ขนาดว่าการรถไฟเป็นเจ้าของที่แท้ๆนะถูกต้องตามคำพิพากษาการรถไฟ อยู่กระทรวงไหนล่ะ กระทรวงคมนาคมใครเป็นเจ้ากระทรวงล่ะ ก็เลยพูดอะไรไม่ได้ ว่าเป็นข้าราชการการรถไฟก็เลยนิ่งเงียบอมสากกระเบือเล่นอยู่ตอนนี้นะฮะเพราะว่าเจ้ากระทรวงคมนาคมพรรคไหนล่ะ ที่ครอบครองอยู่ผมก็ไม่ได้กล่าวหานะอันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่าสรุปว่าคุก มีไว้ขังคนจน กับคนไม่มีอำนาจคนไม่มีวาสนาครับเขาไม่ได้มีไว้ขังคนร่ำคนรวยคนที่มีอำนาจวาสนาหรอกครับ ประมาณนั้นแหละเพื่อน ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ ก็ผมทายไว้ว่า เดี๋ยวเรื่องก็เงียบ ไม่มีปัญหาทุกวันนี้ก็ยังแข่งฟุตบอลอยู่นะสนามใหญ่โต ขออนุญาตเอ่ยนามสโมสรดังนะสโมสรอะไรอะ ที่ อยู่ในที่ดินผืนเนี้ยนะแล้วสนามแข่งรถอีก ของใครล่ะ ที่อยู่ในพื้นดินเขากระโดงเนี่ยนะ ผมว่าคุณรู้ ผมรู้ทุกคนรู้ในประเทศไทย แต่ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ครับ ตอบผมสิ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับสวัสดีครับคิดดีทำดีครับผม ประเทศกูมีครับ อยู่กับมันให้ได้ครับ